สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ช่องยอมเป็นทาสของเธอนะครับ จะมาเสนอประวัติและข้อมูลต่างๆของ หลวงพ่อโสธรนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ เป็นพระคู่บ้านคู่เมือง เป็นที่เคารพศรัทธาของ ของประเทศไทยนะครับ คนในประเทศไทยและนานาชาติบางชาตินะครับ ประวัติตำนานและรูปแบบทางพุทธศิลป์นะครับ ได้เผยแพร่ในโอกาสนี้นะครับ พระพุทธโสธรหรือว่าองค์หลวงพ่อโสธร ประดิษฐานอยู่ที่วัดโสธรวรวรารามวรวิหารนะครับอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับ ตั้งแต่ราวพศสองพันสามร้อยสิบสามนะครับ มีตำนานถึงพุทธคุณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เล่าต่อสืบต่อกันมานะครับ เดิมทีนั้นนะครับประดิษฐานอยู่ทางภาคเหนือต่อมาเกิดเหตุการณ์ ระส่ำระสาย ทางภาคเหนือนะครับ จึงเกิดปาฏิหาริย์ลอยน้ำลงมา พร้อมกับ พี่น้องสามองค์ของหลวงพ่อโสธรนะครับ คือหลวงพ่อโตหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ พระพุทธรูปองค์พี่มีขนาดใหญ่ล่องลงมาในแม่น้ำแม่กลอง ชาวประมงอัญเชิญขึ้นประดิษฐานใน วัดบ้านแหลมนะครับ จังหวัดสมุทรสงครามแล้วนะครับ ชื่อหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เป็นพระรูปองค์เล็กล่องมาตามอำเภอบางพลีคือหลวงพ่อโตนะครับ ขึ้นที่วัด บางพลีใหญ่นะครับ จังหวัดสมุทรปราการ ส่วนองค์กลางนั้นลอยไปตามแม่น้ำบางปะกงนะครับ หรือเมื่อถึงหน้าวัดหงส์ ชาวบ้านช่วยกันเอาฉุดขึ้นไปนะครับ องค์นี้คือหลวงพ่อโสธรนะครับ กว่าจะขึ้นมาได้นะครับ มีพระอาจารย์ผู้หนึ่งนะครับ ได้ทำพิธีบวงสรวงโดยใช้สายสิญจน์ห้องพระหัตถ์อัญเชิญขึ้นจากน้ำ จึงสำเร็จนะครับ วัดหงส์นี้ ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นวัดโสธรนะครับ และขนานนามพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ตามชื่อวัดคือหลวงพ่อโสธรนะครับ ตามพระราชหัตถเลขาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวานะครับรศหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เมื่อยามเมื่อคราวประพาส มณฑลปาจีนนะครับ ทรงกล่าวว่าพุทธโสธรกลับมาแวะวัดโสธรซึ่งกรมหลวงดำริคิดจะแปลว่ายโสธร จึงได้สร้างเมื่อเมื่อ เสร็จ กลับจากตีเมืองเขมรในสมัยพระบรมไตรโลกนาถ หรือเมื่อคราวนั้นแต่เป็นที่สงสัย ให้เห็น ใหม่นักพระพุทธรูปดังกล่าวเป็นศิลาแลงทั้งองค์ ต่อมา องค์ที่อยู่ตรงกลางดูรูปตักและเอวงามมากเช่นเดียวกับพระพุทธเทวปฏิมากรในตอนบน เป็นฝีมือของผู้ที่เป็นนั้นว่าลอยน้ำว่าเป็นจริง จึงเป็นพระศิลาคงจะไม่ได้ ทำในที่นี้ จึงมีการจุดธูปเทียนประจำ สี่สะพานที่ประตูกำแพงแก้วกว่า ยี่สิบ คนถามดูว่า ขายอยู่ในวัดกึ่งตำลึงมีทอดทิ้งจากจีนเข้ามารักษาเป็นพระศรีใสถวาย ถวายนะครับ หลักฐานพระพุทธโสธรเป็นพระรูปที่แกะสลักจากหิน อภินิหารความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อโสธรนั้นทำให้ผู้คนเดินทางไปสักการะบูชามากไม่ขาดนะครับ สมัยรัชกาลที่ห้า มีประชาชนเลื่อมใสศรัทธากราบขอพรปรารถนาอยู่เป็นจำนวนมาก ในด้านพุทธศิลป์นะครับพระพุทธโสธรเป็นพระพุทธรูปประทับ ขัดสมาธิราบ แสดงปางสมาธินะครับขนาดสามศอกห้านิ้วหรือ หนึ่งเมตรหกสิบห้าเซนติเมตรสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดเซนนะครับพระพักตร์ค่อนข้างกลมพระโขนงโก่งพระเนตรเล็ก และเหลือบลงต่ำขนาดพระเกศาเล็ก พระรัศมี เป็นทรงสูงสัดส่วนพระอุระค่อนข้างเล็กเมื่อเทียบกับพระเพลาที่ดูกว้าง สังฆาติเป็นแผ่นใหญ่ยาวตรวจพระนาภี ปลายแยกเป็นสองชาย คล้ายเขี้ยวตะขาบด้วยลักษณะสำคัญเช่นพระพักตร์พระเศียรพระรัศมี รูปแบบ ชายสังฆาติและเทคนิคการสร้าง อ้างกินจากการบูรณะครั้งสำคัญราวปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ กรมศิลป์ จึงมี ให้นายอดีตอธิบดีกรมสัมปไอศิลปากรเป็นผู้ควบคุมบูรณะในขณะนั้นเพราะว่าพระพุทธรูปหลวงพ่อโสธร เป็นพระพุทธรูปที่แกะสลักจากหินทราย แยกเป็นชิ้นรวม สิบเอ็ด ชิ้น นำมาประกอบเข้าด้วยกันและลงรักปิด ทอง เทคนิคการสร้างพระพุทธรูปในสมัยอยุธยาตอนต้น อาจารย์ประจำคณะโบราณคดีมหาศิลปากร ได้กำหนดรูปแบบพระพุทธรูปแบบอู่ทองรุ่นที่สองสมัยอยุธยาตอนต้น ราวพุทธศตวรรษที่ยี่สิบ พระพุทธโสธรตอนช่วงนี้นะครับเป็นที่ ศรัทธานับถือของประชาชนชาวไทยเป็นจำนวนมากนะครับ จึงได้มีการกันไปไปกราบไหว้นะครับไปบูชาไป บนบานศาลกล่าวกันเป็นจำนวนมากนะครับจึงทำให้หลวงพ่อโสธรเป็นที่เคารพนับถือมากในปัจจุบันนะครับเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์เรื่องลือไป ทั่ว ประเทศไทยนะครับ ดังนั้น หลวงพ่อโสธรจึงเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยณปัจจุบันนี้นะครับและตลอดกาล และตลอดกาลนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆนะครับ ที่ เข้ามาติดตามเข้ามาชมนะครับติชมได้นะครับทางช่องยอมเป็นทาสของเธอนะครับเพื่อนๆเราจะพยายามสรรหาและก็พยายามที่จะ แสวงหาสิ่งต่างๆที่มีประโยชน์นะครับมาให้นำเสนอให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ ขอบคุณมากครับเพื่อนๆที่ยอมติดตามนะครับในภายในวันนี้นะครับขอบคุณมากครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ ขอบคุณคุณ ยศธรด้วยนะครับที่แนะนำนะครับ ผมจะทำเรื่องใหม่ๆเรื่องเก่าๆต่อไปนะครับ ขอคุณยศธรขอโทษด้วยนะครับ